สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่ในแบบ The Force นั่นเองนะครับผมนะฮะในคลิปนี้นะครับนะผมรอมาเนิ่นนานแล้วนะครับนั่นคืออาวุธเคียวนั่นเองนะครับผมนะในที่สุดมันก็มาที่เรียบร้อยแล้วผมก็ดองเพชรมาประมาณ หมื่นสามพัน เพชรนะไม่ได้ให้มันรู้ไปนะครับทุกคนนี่เห็นไหมอาวุธเคียวนะก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่จะโหดใช้ได้เลยนะครับผมนะสำหรับไอ้เจ้าอาวุธตัวนี้นะครับ โอเคฮะซึ่งโอกาสได้ของมันนะครับผมนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะคือมันโอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนะแต่ว่าโอกาสออกไม่ติดก็คือ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้ามันออกปุ๊บก็มีโอกาสได้เคียวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทุกคนแต่ไอ้ซับ ดี วาย Base นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันโหดหรือว่าอะไรนะทุกคนเพราะว่าโอกาสมันได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับทุกคนแต่ว่าเคียวมันมีดาวอยู่ข้างหน้าผมคิดว่าเคียวน่าจะโหดกว่านะใครรู้อันนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะทุกคนโอเคพวกเราเพลงอะจัดเลยดีกว่าครับผมนะทีละห้าเลยครับ skip ไม่ได้เลยนะประเด็นอะ skip ได้ปะโอ้โหเกลือล้วนเลยครับอันนี้ โอ้ยเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ skip ไม่ได้ด้วยแฮะ มาไปต่อฮะ หมื่นสาม ดูว่าผมจะได้ไหม อุ้ยทองมา regen ปะ วีซัมมอน ออฟพอเซนอะไรเนี่ย last week อุ้ยอะไรอะ skill อะไรอะ อุ้ยคิมสันนะครับผมนะฮะอุ้ยโคตรเท่ครับผม แต่ว่าคลิปนี้ต้องการเคียวออลลี่ครับ ไปต่อ อ้าวเงียบ โอ้ม่วง ไอ้อันนี้มาอีกแล้วน่าจะเป็นของใหม่อะที่เราไม่เคยมีนะมันก็เลยมีแอนิเมชันนะผมว่า เฮ้ยฮิวเหรอ อุ้ย ไม่รู้ คืออะไรฮะเป็นแบบธรรมชาตินะเมื่อกี้ neutral เฮ้ยสีทองมาอีกแล้วทุกคน ได้อะไรอะรอบนี้ อันเดิมเลยปะเนี่ยอันเดิมเลย โอ้อันเดิมฮะอันนี้มันเหมือน เหมือนอันนี้ปะจักรพรรดิมังกรปะวะผมจำไม่ผิดอะใช่ไหมผมในอนิเมะมันไม่มีอะ อันนี้อะไรอีกอะ โอ้อันเดิมฮะ ไม่เป็นไรเราสามารถที่เอามาผสมกันได้อยู่นะสำหรับสาย skill เดี๋ยวผมจะมาลองรีวิวเล่นดูนะว่ามันคุ้มหรือเปล่านะอันนี้ โอ้ยผมได้อันนี้อีกอะครบสามอันแล้วเนี่ยอันนี้ เป็นระดับ legend เลยฮะอันนี้ คือมันมัน มันหลุด rate ได้เหรอไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ ได้อีกแล้วไหมเนี่ย เฮ้ยอันใหม่ อุ้ย อะไรไม่รู้ฮะ แต่อันใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่รีวิวนะ แต่ว่าคลิปนี้เคียวออลลี่ครับ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วหรือเปล่าครับทุกคนเชี่ย ใช่แน่เลยว่ะ นี่ไงมาแล้วนะครับผมนะอาวุธเคียวสุดเท่นะครับผมนะทุกคน เฮ้ย โอ้โหหรือว่าผมจะเอาครบสามอันดีทุกคนครบสามอันแล้วคือทำแบบเป็นชายนี่ได้เลยนะผมบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับทุกคน สับไอ้ skill นะผมขออนุญาต ฟิลก่อนละกันนะครับไป น่าจะโหดนะอันนี้เดี๋ยวผมมารีวิวที่หลังนะ โอเค ไหนเคียวเชีย เอ่อ fast เหรอถึงขั้นฟาด fast เลยเหรอ normal fast นี่คืออะไรวะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลอง โอ้ผมต้องไปฟาร์ม mastery เหรอ โอ้โหแต่เท่จัดเลยน้องดูดิ โคตรเท่นะครับ จะหันหน้าดูตัวเองยังไงวะเนี่ยเอ้าหันดูไม่ได้เหรอ อ๋อนี่นี่นี่โอ้ยอย่างเท่ครับ เท่จริงโอเคผมสุ่มครบสามอันดีไหม ลองดูแล้วเพชรเหลือตั้งแบบเจ็ดพันนะผมว่า สุ่มครบสามอันเลยเอ้ยเดี๋ยวขอขอลองเล่นก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะโหดจริงหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะโหดแหละ ไปฟาร์ม mastery ครับผมแนะนำนะฟาร์ม mastery ไปฟาร์ม jungle นะครับทุกคนเอ้ยหรือว่าถ้าแมงมุมว่าผมลองแป๊บหนึ่งนะ แต่ก่อนหน้านั้นแป๊บหนึ่ง มัน damage เบามากเลยนะถ้าเราไปลงอะ อัปเกรดแป๊บ อัปเกรดแป๊บครับ เรียบร้อย โอเค น่าจะพอไหวแหละ ลองลงถ้ำแมงมุมแป๊บนึงนะ โอ้ยถ้ำแมงมุมนะฮะได้ตัวละสี่ร้อยหรอก็ก็ใช้ได้อยู่นะเออใช้ได้อยู่นะฮะ แต่ว่า ผมรู้สึกว่าตีช้านะเคียวอ่ะตีปกติช้ามากเลยวะอันนี้อันนี้พูดตรงๆเลย ตีปกติโคตรช้าเลยอะน้อง นี่จะคุ้มไหมเนี่ยมันโหดปะวะแต่มันตีปกติช้ามากเลยนะ เอ้ยมันปรับเรทเป็นแบบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอมันไม่ได้ทำแบบเป็นหนึ่งในร้อยอะไรอย่างงี้แล้วเหรอ โอ้ค่าบอสได้ตัวละสี่พันนะสี่พันสอง โอเคครับผมฟาร์มมาได้สักพักแล้วผมไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่านะสัก skill หนึ่งผมไม่แน่ใจว่าอัพ skill ไหนดีนะ โอเคอัพ skill นี้ก่อนแล้วกันฮะ อืม อืมโอ้พอแค่ skill เดียวเองวะ โอเค skill เดียวก็ได้แล้วผมว่า <laughs> skill F อุ้ย เท่เนี่ย ใช้ได้อยู่นะครับ ไป rank อื่นดีกว่า นี่สี่แสนเก้าแล้ว rank S ฮะ โอเค ถือว่าฟาร์ม mastery ด้วย คือ เขาเรียกว่ามันผมรู้สึกว่าตีปกติแอบช้ามากๆเลยนะแต่ว่าผมว่า มันน่าจะโหดที่สุดแล้วนะครับผมนะเห็นเขาว่ากันนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยตีโคตรช้าเลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าสายวิ่งตีแล้วผมแนะนำว่าอย่าเลยดีกว่านะ แต่ว่า skill นี่ ก็ต้องรอดูว่า <laughs> อีกสอง skill มันมันมันดีแค่ไหนนะผมรู้สึก มันก็ยังเฉยๆนะตอนนี้ มันตีช้ามากเลยอะตีปกติโคตรช้า แต่ผมว่า skill มันน่าจะพิวนะไอตัวนี้ ดูดิ ใครสายวิ่งตีแบบขัดใจมากเมื่อก่อนผมก็เล่นเป็นสายวิ่งตีนะครับเป็นอาวุธอื่นแล้วก็วิ่งตีวิ่งตีเพราะมันตีรัวมากอาวุธอื่นแต่อันนี้คือแบบว่าขัดใจจัดเลยอะ อาจจะต้องใช้ skill นะอันนี้ โอเคห้องบอส อืมอืม เอ๊ะอย่างช้าเลยทุกคน เรียบร้อย โอ้หมื่นสามฮะคิว อัพดิ เพิ่มยัง เอ่อ อัพไปไหนได้ อัพฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ไม่น่าพอฮะ จะหมดแล้วเนี่ย โอ้ อีกอันเดียว โอเค น่าจะอัพอีก skill พอละ เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมานั่งฟาร์มนะนะคน คือตอนนี้ก็แบบพยายามฟาร์มแบบให้ไวที่สุด เพื่อที่จะมารีวิว skill ก่อนนะฮะ skill R อุ้ย เป็นการแบบพุ่งฟันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็ได้อยู่นะ อีก skill ป่ะ ฟาร์มอีก skill แป๊บนึง โอเคนะ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โคตรนานเลยนะฮะ อัพแล้วนะฮะ skill ที่สามนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่า skill ที่สามทำอะไรได้ฮะ อุ้ย ปาเคียวเสร็จแล้วก็ warp ไปอย่างเงี้ยเหรอ อุ้ย เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเล่นดู ผมรู้สึกว่ามันก็ เฉยๆนะ เอา เอาเดี๋ยวผมรู้สึกตรงๆเลยความ skill ผมรู้สึกเฉยๆ มันก็ไม่ได้แบบ หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็เหมือนเหมือนมันตีแรงด้วยนะ มันตีแรงกว่าปกตินะฮะ ผมว่านะ อาวุธอาวุธอาวุธมันค่อนข้างที่จะ เอ้า มันมาทางนี้ได้ไง หรือว่าผมอาจจะยัง <laughs> ยังไม่ทำ shiny ก็ได้นะ เพราะผมรู้สึกว่ามันกากกว่าอาวุธที่ผมใช้นะ เพราะอาวุธที่ผมใช้มันเป็นระดับ shiny แล้วไง มันแรงนะ skill คือแบบเป็นแสนสองแสนนะทุกคน แต่นี่ก็ต้องรอแบบทำ shiny นะผมว่า เออ ก็ต้องรอดูฮะ เดี๋ยวให้ดู ปาไปฟุบแล้วก็ warp มาฮะ เนี่ย ประมาณนี้ สับ skill ทั้งหมดของมัน ผมไม่ชอบตรงมันตีช้าเนี่ย ตีปกติช้ามากฮะ อืม ประมาณนี้ skill ทั้งหมดของมัน นี่ นี่ หมด โอ้ย ตอนมาโดดทำ damage ไม่ได้ skill skill ตาย ประมาณนี้นะครับนะสำหรับอาวุธเคียวนะฮะสโก skill นะครับ แต่ว่ามันเท่จัดเลยนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นอาวุธที่โหดที่สุดนะครับผมทุกคนที่คนเขาบอกกันนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่า เอ่อ มีทรง เหมือนจะแบบถูกจริตก็มากกว่าผมนะ คือมันแรงเอาง่ายๆนะ เปิดกล่องเอาแล้วกัน Mythic มาหรือเปล่า อุ้ยอันนี้เปิดนานจังได้อะไรอ่ะ อุ้ย mythic นะครับมีซอง แต่ผมมีไปแล้ว ทำ shiny แล้วด้วย ประมาณนี้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมนะคิดเห็นกันยังไงกับเคียวอาวุธตัวนี้นะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะสำหรับผมก็รู้สึกว่าเฉยๆนะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะแต่ผมไม่ชอบตรงที่ว่ามันตีช้านี่แหละนะครับทุกคนมันมันทำให้ผมเคลียร์ dungeon ช้ามากนะหรือผมอาจจะใช้ skill ยังไม่คล่องก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะฮะ bye ครับผม